เอาก็เลยครับก็สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยครับผมนะพบกับ Eak Non Len กันอีกแล้วนะครับนะก็ผ่านมาหลายเดือนแหละที่ยังไม่ได้ลงลงลงไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ครับก็ค่อนข้างมีงานเยอะนะครับมีงานค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะนะครับแต่วันนี้ก็จะมานะครับนะก็ไม่พ้นเรื่องกาชาครับผมนะ ก็เป็นของนะครับผม เฟสติวัล นะครับ นะ กับของ
記憶が戻ったので、これからは私の使命を果たします。
มาเอลนะครับผม โฮลี่ เฟสติวัล นะครับผมนะ นะก็ ผมก็เขาเรียกว่ายังไงอะ สุ่มเพชรฟรีไปละนะและพรุ่งนี้อะก็คือวันสุดท้ายแล้วนะก็เลยจะมาสุ่มให้แม่งให้ได้เลยเก้าร้อยเพชรเนี่ยนะครับแต่ผมก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมีประมาณ สามพัน กว่า สามพันสี่ร้อย เลยนะเพชรเลยนะฮะ แล้วก็จะมีมาเอลนะครับผมนะครับแล้วก็มีเอลิซาเบธนะครับผมเจลดิสบรูเซลนะครับผมคิวแซกแล้วก็เทสซ่าครับผม นะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นพวกเผ่าเทพ จะเป็นส่วนใหญ่ นะครับบอกเลยว่าไอ้รูเซลเนี่ยนะครับมาร์กาเร็ตเนี่ยคือถ้าได้อีกตัวนะ ulti ผมเต็มแน่นอน <laughs> นะครับแต่ผมจะได้มาเองมากกว่านะครับแบบไม่ต้อง มีปัญหาอะไรนะครับนะแต่ก็จะมีบัญญัติความเมตตาครับผมก็คือเพิ่ม damage ที่สร้างอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบอยู่ดีก็เพิ่มมาเลยอะเอาง่ายๆเลยคือว่าดีมากแต่แต่ปัญหาคือ เอ่อมันได้แค่คนเดียวนะครับ นะถ้าแบบมีตัวตัวเองเล่นนะ นะครับและเอกลักษณ์ครับผมก็คือบทลงทัณฑ์แห่งแสงครับผมนะเพิ่ม stat ของทั้งหมดของตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่ม damage ที่สร้างอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตผู้พ้องของนางฟ้าที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคน นะครับและหากอาทิตย์ผู้พ้องที่เข้าร่วมต่อสู้เนี่ยโทษเป็นเผ่านางฟ้าหมดเลยนะครับนะเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะมอบแสงแห่งดวงอาทิตย์แก่ผู้พ้องนะครับนั่นเองนะผมก็คือเพิ่ม damage ที่รับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคุ้มกันในลักษณะใน พี วี พี นั่นเอง นะครับคือถ้าเล่นเอ่อเผ่านางฟ้าหมดทั้งทีมเนี่ยคือใน พี วี พี เนี่ยว่าตัวเนี่ย ได้ double S เลยนะ นะครับดู skill ครับผม skill นะครับผมก็ เป็น Sun Cluster ผมนะสร้าง damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายนะครับนะแล้วก็มีอ่าติดเพอร์อาคีด้วยครับผมก็คือ damage ที่สร้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อแสงแห่งดวงอาทิตย์ที่มอบแก่ผู้พ้องหนึ่งอันนั่นเองนะผมคล้ายๆ Ultimate Escanor ผมจะแบบเป็น damage ระยะสุดท้ายอะนะครับ ตัวเป็นสล็อตเลครับผมนะสร้าง damage สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด นะครับก็คือเรียกว่าเศษลำแสงจุดดับสุริยะสองอันเป็นเวลาสอง turn ก็คือทะลวงเนี่ยก็คือเพิ่ม damage สองเท่าครับผมแล้วก็ปริมาณสร้าง damage ที่สร้างลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทับซ้อนก็คือสามครั้งก็คือเป็นลบหกสิบนั่นเองนะครับ ultimate ผม Rising Sun ครับผมต่อท่าของศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วมอบเอฟเฟกต์ลำแสงจุดดับสุริยะหนึ่งอันเวลาสอง turn นะครับผมและสร้าง damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีระเบิดดับสุริยะนะครับผม นะครับ ก็คือ damage ที่สร้างอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะต่อลำแสงโอ้โหถือว่า คือถ้าเล่นพลังฟ้าคือตัวนี้โอเคเลยอะนะครับนะข้อมูลก็ตามนี้นะผม อ่ะ ก็มามาดูท่าก่อนแล้วกันนะครับผมว่าท่าเป็นยังไง What the fuck <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปรูปแบบนี้เนี่ย ฮะ เป็นอย่างนี้เหรอ เออลืมไปแบบมันยังช่วงไอ April Fool อยู่นะฮะ แล้วเราดูกันนะว่าแบบแบบยังไงบ้างนะ โอ้โหอย่างรัวครับเป็นเลเวลสองนะเป็นเลเวลสอง อือหือ ว่าน่าเกินสิบคิดมั้ง ป่ะอ่ะอันนี้สามฮะ ปุ๊บโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสิบสองสิบสองคิดเลยเหรอประมาณนี้นะครับแล้วก็สลาเลครับผม โอ้โห แบบลงแสงอาทิตย์อะแบบ Sun Cannon อะคล้ายๆ Starlight Cannon อือหือ
光あれ。
เออชอบดีชอบนะแบบมันมัน
光あれ。
damage แบบกลุ่มไง เออดีดีว่ะ โอเคแล้วดู แล้วดูตัวการ์ตูนก็น่ารักเลย
愚か者に最後の慈悲を。
ป่าชัดๆนะ นี่คือป่าชัดๆแต่นี่คือแบบต้นกำเนิดไงนะ โอเคนะฮะ ผมว่าบอกว่าแบบคุ้มไหมอ่ะ ต้องบอกว่าถ้าเล่นผ่านท้องฟ้าทั้งทีมมาโคตรคุ้มฮะบอกเลยโคตรคุ้มเลยนะ โอเค แล้วก็ส่งไปสามสิบตัวฟรีไปแล้วรอบหนึ่งครับผมวันนี้ก็จะให้ให้ได้อ่ะ นะ ผมเชื่อว่า collab เนี่ยยังไม่มาตอนนี้หรอก นะครับเว้นหลังผมจะหักอ่ะ <laughs> ถึงจะมา มา เราก็จะมาดูกันนะฮะ จะได้แบบสามสิบเพชรเลยหรือเปล่า บ้านะ บ้า มีหมูครับ ไม่มีอะไร ด้านล่างสองกิ่งไม้เพิ่มพลังโอบภาพล้มครับบ๊ายบาย skip ไปเลยสิจ๊ะ คือถ้าหมูมาไม่สเปกก็มิลลิดัสนะครับสองสองตัวนี่แหละ นะครับ ก็ถือว่าเรา ประหยัดไปสามสิบเพชรนะเพราะว่าคือเราสุ่มตัวฟรีไปแล้ว มาอีกแล้วเหรอ ต้องดูก่อนถ้าล้มนี่คือจบเลยนะ เอ้ยเคาน์เตอร์ได้ครับเคาน์เตอร์ได้แล้วก็ตั้งไงต่อ อาชึบ มาจบ ผลกุศล
今度こそケリをつける。
เออ มาเอวเลยเหอะ อือหือ ไปจะเต็มเน้อครับผม อ่ะมาจะมาเอวทีเดียวหรือเปล่า ตัวที่สามนะ อันหนึ่งไม่แปลครับผมไปตัวอลิซาเบธโอเคมีหมูทวนรอดแล้วครับ อืม เซียนะครับผม โอ้ ยบอกว่ามาเอลอะ
これも太 陽の導きでしょうか。四大天使の前だが力を貸して差し上げましょう。
What the fuck What the fuck เดี๋ยวขอตบหน้าตัวเองก่อน ไม่ได้ฝันไปใช่ปะ หกสิบเพชรก็คือได้แล้ว อะไรกันเนี่ย อ่ะกดสคริปต์ไป อะไรกันเนี่ย ถามจริง ถามจริงเหอะ ตอนแรกคิดในใจนะ ทำใจนะเก้าร้อยเพชร แบบจะได้พอสุ่มคอลแลบบ้าง หกสิบเพชรก็เอาเลยเหรอ โอเค มา อือหือพันเสียงด้วย อ๋อ อย่างแรกก็ต้องนี้ฮะ เอาไปแล้วเอาหาไปเลย เต็ม steam แดกเหล้าไปเลยมาเอล เด็ก มาเอลให้เมาไปเลยมาเอลเอาให้เมาเลยเพื่อนเพื่อนเอาให้เมาเลยนะ นี่ผมเมาฝันอยู่ปะเนี่ยว่า อะไรวะเฮ้ยได้เลยเหรอ ได้เลยเหรอเพื่อน โอเค นะมาดูตู้เสื้อผ้าครับผมว่ามีชุดอะไรบ้างนะฮะ โอเค สองชุดนะผม อันนี้ชุดนี้ครับ เป็นเสื้อคลุมนะแล้วก็เป็นผ้ากลมโอเค โอ้เกาะนี้เทพแต่นี้เทพอยู่เทพอยู่เทพอยู่ โอ้อีน่าโจนะเนี่ย <laughs> อีน่าโจนะเนี่ย โอ้นี่ก็นี่ก็เท่ชุดทอง โอ้นี่ก็เท่เหมือนกัน อาวุธเป็นไงบ้างครับมาดูกันมือเปล่ากับถุงมือ อ่ะถุงมือฮะ สำรวจก็อินเดียนาโจนใช่ไหม ถุงมือลงทันนะฮะ แล้วก็เป็นถุงมือองครักษ์หมดยังหมดแล้ว โรบิวตี้ครับผม อือหือเหมือนเหมือนสาวน้อยเลย ดูดูจากตรงนี้มันเหมือนสาวน้อยนะแต่ผู้ชายสวมมันก็เหมือนเหมือนผู้ชายนะ <laughs> นี่แบบผมฟูๆหน่อย ผมว่าอินเดียนาโจนชัดเลยอะหมวกทรงเนี่ยอินเดียนาโจน ไอเป็นทูบีอะหรือเก้านายปะ เหมือนคนตัวตัวไงไม่รู้ <laughs> นะ โอเค มาดูกันนะครับผม
四大天使の前だ。
เสริมพลังไว้ก่อนเลยครับผม
力を貸して差し上げましょう。
อ่ะเอาให้หมดให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมด โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ เออ มา อีกนิด เอา เอาให้เต็มที่ไปเลย เพื่อมีเตะด้วยเหรอ เพื่อนมีเตะ พี่มีเตะด้วยเหรอพี่ มีเตะด้วยเหรอ
四大天使のマエルが
โอ้โห
力を貸して差し上げましょう。
แป๊บหนึ่งนะ ขอ ขอ ขอปาดเหงื่อแป๊บ สิบสองหนึ่งใช่ไหม มา มีเยอะ มีเยอะ ต้องบอกมีเยอะ เยอะมาก บ้า บ้า <laughs> บ้า บ้าบอคอทหาร บ้าบอคอทหาร อ่ะ แลกเปลี่ยนพอแค่นี้ปะ เป็นสิบใช่ไหมสิบใช่ไหมโอเค โอเค อ่ะ ถ้าลงทะเบียนทั้งหมด ก็โอเคนะ ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่ บอกเลยว่ามีเยอะมาก อันนี้สองใช่ปะเออ มีโปรแกรม มีระบบนี้ก็โอเคหน่อยเนาะ แบบไม่ต้องแบบอะไรมากมาย โอเค มา แล้วก็อันนี้หนึ่งใช่ปะอ่ะ หนึ่งมีคิวเยอะ ไม่ต้องห่วง เยอะมาก โอเค มาดูกันนะว่าพี่จะพูดอะไรบ้างตอนสุดท้ายเหมือนพี่แกนวด นวด อ่า นวดคลาย นวด นวดคลาย อ่า แบบคลายจุดอะ ผมว่ากูปวด กูปวดหัวชิบหายเลย
四大天使のマエルが力を貸して差し上げましょう。
ปวดหัวมาก ฮะ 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 เพราะผมจะทำเต็ม เต็มเร็วร้อยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวก็เอาสัก สัก สักหกสิบเจ็ดสิบพอแล้วกันเนอะ นะครับ อ่ะ มา
四大天使のマエルが
โอเค
力を貸して差し上げましょう。
แบบนี้หน่อย ต้องใช้ ต้องทำไมแต่เวลาเป็นแสนยาวนานที่ข้าได้ดับปิยมหัน และในตอนนี้เองที่ข้าจะได้ชดใช้บาป ที่เจ้าเทพพลังฟ้ามาเอลผู้นี้จะขอเป็นพลังให้กับทุกท่านเอง แล้วก็ปวดหัวต่อ อะไรวะ <laughs> เหมือนเฮียปวดหัวไงไม่รู้ <laughs> เอาสักเจ็ดสิบก็พอเนอะ แต่ขอสอบเสริมพลังก่อนแล้วกันเนอะ
四大天使のマエルが
อ่ะโอเค
力を貸して差し上げましょう。
ไม่ใช่คูเอลซันนะ โอเค
四大天使のマエルが
นะ แลกสักหนึ่ง
力を貸して差し上げましょう。
แลกสักหนึ่ง แลกสักหนึ่ง โอเค เอาคนละเล่มไป คนละเล่มไปนะ อ่ะ ไม่ต้องปวดหัวแล้วเพื่อน ไม่ต้องปวดหัวแล้ว ไม่ต้องปวดหัวแล้วเพื่อนนะ โอเค
四大天使のマエルが
อ่ะ เต็มที่เลยเพื่อน
力を貸して差し上げましょう。
เชื่อ โอเค มานะครับก็ ต่อไปครับผมเป็น เอกลักษณ์ นะครับบทแห่งแสงนะผมอ่ะเดี๋ยวขอ อันนี้ก่อนเผื่อ เผื่อซวย เอาตัวนี้เอาไอ้ขนอมมาเลย ได้พระอาทิตย์เหมือนกัน รับรอง อย่างแรง อย่างแรงเพื่อน อย่างแรงมาก มาดูดูเรื่องกันครับผม จะไปแล้วเหรอคะมาเอล ครับ ก่อนกลับสวนข้าอยากจะสำรวจบนทาเนียสักหน่อย ผู้คนที่บาดเจ็บจากสงครามศักดิ์สิทธิ์ และการกระทำเลวร้ายของข้า ข้าอยากยื่นมือไปช่วยพวกเขา ไม่เล็กน้อยก็ยังดี อย่างนั้นเหรอคะ ข้าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะมาเอล อลิซาเบธก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะ ข้าหิว ข้าขอกินขนมจีบเอ้ยไม่ใช่กินวิญญาณ ได้ยินว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์จบลงไปแล้วนี่เอาไม่ใช่ไอ้เหี้ยคนขายของดีกว่า <laughs> ใช่ค่ะ ได้ยินคำว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์จบลงไปแล้วนี่ทำไมกัน จ้า ทำไมพอเทสุดมาอยู่ที่นี่ได้ พอได้แล้ว ข้าใช้โอกาสครั้งสุดท้าย หากจะถอยไปตอนนี้ข้าจะไม่พรากชีวิตเจ้า ไม่ข้าหิว ข้าอยากกินผัดกะเพราไม่ใช่วิญญาณมนุษย์ นั่นก็ช่วยไม่ได้ปวดหัวเล็กน้อย ก็มาดีครับ อยากแดกผัดกะเพราใช่ไหมแล้วนี่รูปอะไรวะเนี่ย <laughs> รูปอะไรกัน เอาซะน่ารักเลย มา แหมใครเป็นคนวาดวะเนี่ย อือหืออือหือ อ่ะยิงไปก่อน แล้วก็มาโซล่าเลยไปก่อน ตายปะวะ
光あれ。
โซล่าเลย หูเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะเพื่อน โอ้โหตีเป็นร้อย อือหืออดทน เอาละ สามสี่ รัว โอ้ รัว อ่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
光あれ。
แตกไปซะ โอราเร เฮ้ยพี่ดิวถ้าผมทำเลเวลร้อยผมว่าน่าจะเกิน damage เกินแสนอะจริง
これも太陽の導きでしょうか。
ผม damage เกินแสนได้เลยถ้าแบบทำเลเวลร้อยอะขอบคุณว่า เราไม่ได้เพราะท่านแท้ๆไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนก็ดีแล้ว เออไม่ทราบว่าท่านคือเผ่านางฟ้าใช่ไหม ใช่แล้วครับ โอ้ได้ยินเขาลือมาเยอะแยะเลย ด้วยสงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้บรรดาเผ่านางฟ้าในตำนานทำผลงานใหญ่หลวง ในการกำจัดเผ่าเทพสุดที่ชั่วร้าย และความช่วยเหลือจากอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ จะเป็นเกียรติกับข้าจริงๆ ไม่ทราบว่าพอจะบอกชื่อท่านได้ไหม ข้าจะนำชื่อของผู้ยิ่งใหญ่ที่กำจัดเผ่าเทพอสูรชั่วร้ายนั้น ไปประกาศให้ทุกคนรู้ ไม่เป็นไรครับกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนั้นลงต้องอ้างน้ำอะไร เอาละรีบไปเถอะครับ ไม่รู้แถวนี้ยังมีเผ่าเทพอสูรหลงเหลืออยู่หรือเปล่า เออ ครับขอบคุณมากเลยครับ ท่านพี่พูดถูกต้องแล้ว ความขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์คงไม่อาจประสานได้โดยง่ายๆเพราะงั้นสิ่งที่ควรทำคือใช้บาปด้วยการช่วยเหลือผู้คนในบริทาเนีย และคอยเฝ้าดูแล เพื่อทั้งสี่เผ่าพันธุ์ อาศัยอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสงบสุข นี่คือความรับผิดชอบของผู้ที่รอดชีวิตใช่ไหมครับ ท่านพี่ โอนี่จัง โอไฮโอโอนี่จัง <laughs> ชอบวาดชอบรูปจังเลยวะ <laughs> ชอบรูปชิบหาย โอเค หรือว่าพีพีอ่ะแบบแบบว่าคือคือตายห่าแน่นอนนะผม นะ อ่ะมาดูกันครับผม เผ่าพันธุ์นะครับผมเป็นเผ่านางฟ้านะครับผม เพศชายผมอายุ สามพันห้าร้อย ปีครับผมนะครับวันเกิดนะครับสิบสี่มกรานะครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด โอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเลย นะครับผมน้ำหนักเก้าสิบกิโลนะครับผมผมผมหนักเจ็ดสิบสองกิโลตอนเนี้ยนะแล้วก็คุณวูลโอวูลเดียวกันด้วยนะครับผมแล้วก็คนที่ภาคก็คือ กิโลกินะครับโทชิ นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเรียกกันดีครับผมก็มีภาคที่รู้จักกันดีคือภาคเอทาโรซ่า อะไรกันเนี่ยนะครับเมื่อคนเดียวกันนี่หว่านะครับผมแล้วก็ภาคเอ่อเป็นจินฟรีกอะพ่อของพ่อของกรกรในไอฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์ครับผมเป็นพ่อกรนะครับผมแล้วก็ เอ่อภาคเป็นคริสเรดฟิลครับผมภาคญี่ปุ่นนะครับผมใน Resident Evil ห้านะครับผมด้วยนั่นเองครับผม คิดสภาพแบบปล่อย solar ray แบบต่อยหินแตกโอ้โหคิดไม่ออกเลยเป็นยังไงนะ มาดูกันผมเป็นยังไงทัพภาษากับผมมีใครบ้าง ขอให้มีความสุขครับผมนะ มาเอลครับผมครับอวยพรให้วันข้างหน้าของอลิซาเบธกับอ่าเบสเอโรดัสนั่นเองครับผมก็คือขอให้ผมเมียทั้งสองคนมีความสุขนั่นเองนะครับนะ ครับความสัมพันธ์ยาวนานครับผมนะครับมาเอลครับผมรู้ดีของมิดิรัสนั่นเองครับผม สุดแกร่งสองเผ่าครับผมนะก็คือมาเอลเนี่ยนะครับกับเอมิรัสเนี่ยต่างถูกเรียกว่าผู้แข็งแกร่งที่สุดนะครับแห่งเผ่านางฟ้าและเผ่าเทพสูรนั่นเองครับผม นะหลังจบสงครามศักดิ์สิทธิ์ครับผมนะหลังจบสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็คือมาเอลเนี่ยมาดื่มเหล้าที่โรงเตี๊ยมเนี่ยนะครับที่มีมาโคสเกอร์อลิซาเบธทำงานอยู่นั่นเองมาเอลก็เคยมามามากินมามากินเหล้าด้วยเหรอ นะครับ เป้าหมายเดียวกันครับผมก็คือมาเอลเนี่ยและอลิซาเบธเนี่ยก็คือมีเป้าหมายเดียวกันในการขัดขวางราชาเทพอสูรนะครับนั่นเองครับผม หนทางต้องใช้บาปครับผมนะก็คือมาเอลนะครับพร้อมทำทุกอย่างเพื่อช่วยอลิซาเบธนั่นเองครับผมนะครับ นะเป็นกำลังใจให้ครับผมก็คือมาเอลเนี่ยเป็นกำลังใจให้อนาคตของอลิซาเบธนั่นเองครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ นะ artwork อะไรกันเนี่ย <laughs> อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหโคตรชอบเลย นะครับ อ่ะมาดูพอพูดกันครับ
私の祈りがあなたに届きますように。
นะ ลองภาคลองเปรียบเทียบกับเอ่อพ่อของจินฟรีครับผมพ่อของกรนะแล้วก็คริสนะครับผมนะ
記憶が戻ったので、これからは私の使命を果たします。
ประมาณนี้
あなたたちならやり遂げることができます。七つの大罪。
แล้วมาดูครับว่าตกลง อืม ปฏิเสธ เห็นไหมปฏิเสธแบบแบบปวดหัวก็ยังเขาเรียกว่าเขาบีบหัวก่อนนวดหัวจ้ะโอ้เศร้าดีเต็มเต็มที่เลยเศร้า โกรธ กำมือโกรธ <laughs> แค่โกรธโกรธก็แค่เนี้ย <laughs> โกรธแล้วก็ตกใจ ตกใจมากเลยอะมาตกใจมากนะ นะครับแต่ตอนนี้ผมชอบไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง artwork เนี่ยคืออย่างชอบเลยนะ <laughs> เอออยากรู้ว่า มีตัวอื่นไหมที่แบบเป็น artwork เนี่ยมีป่าวะมีป่ะผมว่าน่าจะมีแหละ มันเอาฮาใช่ป่ะ โอเคพวกมีอ่ะมาดูกัน รูเชลเฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารัก artwork อยู่สองนิ้วด้วยชอบเลย <laughs> ก็น่ารักอ่ะ จริง แล้วก็มีเป็นตัวไหนบ้างอะไอเดียดู artwork กันนะครับเพราะว่ามันเรียบโอ้ยสนอก็ นะครับ artwork
やれやれ。
เหมือนแบบการ์ตูนห้าบาทสิบบาทเลยไม่รู้ <laughs> นะครับประมาณนี้เนอะแล้วก็มีฮะ พีดัตเหรอเนี่ย พีดัตเหรอ นี่ดันหรือเอ็กนอวะ เหมือนไอ้อะไรเนี่ยไอ้ไอ้โบลี่อะดราก้อนบอลอะเหมือนเลยเหมือนเลยอะ <laughs> ตาขาวๆยังเหมือนเลยอะ เอาห่าปะเนี่ย อันนี้ก็แบบ เหมือนงานหยาบไงไม่รู้
我の番だ。
เหมือนแบบแบบร่างอ่ะมันเป็นร่างเฉยๆอ่ะ นะครับเหมือนร่างมานะครับ นะ แล้วก็มีเฮ้ยโอ้โหแบบเหมือนตะโอ้โหมารีแบบการ์ตูนตาหวานอ่ะ เฮ้ยสีสวยสวยนะนี่สวยสวยเหมือนการ์ตูนตาหวานอ่ะ แบบตาหวานปิ๊งปิ๊งเลยอ่ะ มีไหม มีไหม ฮะ พี่แกเกาด้วยเหรอ ฮะ อันนี้ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ <laughs> เหมือนแบบหยาบๆทอดมุมหยาบๆนิดนึงอ่ะ นะ นะครับมันหยาบๆนิดนึงอ่ะแล้วก็มีเดียเน่นี่เอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักน่ารักน่ารัก เออน่ารักดี เหมือนแบบนี้เนี่ยจะน่าจะเป็นคนเขียนคนวาดนะประมาณว่าแบบวาดคอจะไม่เสร็จเลยจะให้ วอกลงซะแล้ว <laughs> ใช่ครับ นะแล้วก็มีเฮ้ยอะไรอะ อลิซาเบธเหรอเป็นไงอะ โอ้โหพิกเซล คมชัดสองร้อยล้านพิกเซล โคตรมองชัดเลยกูขยายได้ปะเนี่ยไม่ได้ <laughs> โอ้ยเหี้ยตกใจหมด ขยายมา อย่างตุ้มเลยอย่างใหญ่ แล้วก็เดี๋ยว คุณตีนคุณตีนนะน่า คุณตีนมากอะนะ <laughs> เย็บผมไม่ใช่พระเอกอะ ผมไม่ใช่พระเอกอะ มีปะ บัน บันเหรอ อือหือ มือคือยังไงมือมันมันพลิกมันหงายมันพลิกมันหงาย เส้นผมแบบ บางมากแบบเส้นผมแบบมันทรงผมหรือเปล่าวะเนี่ย มีปะเนี่ย คิง ถามจริง โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย นี่นี่หอกหรือ หรือกล้วยหรือกล้วยหอมจอมซนวะ นี่กล้วยเหรอหรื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 อหอกหรืออะไรวะ โกเทอร์ โกเทอร์คืออะไรก่อน
俺のことを知っているか？
โอ้โห งานหยาบก็มา งานหยาบก็มา โอเคแล้วก็มี โอเคดัต จริงๆดูไม่เหมือนพระเอกอะอย่างเงี้ย ถามจริงเหอะ ไม่เหมือนเลย <laughs> หน้าตาเหมือนตัวประกอบ หรือตัวตัวสำรองตัวตัวตัวพระเอกรองพระรองอะนะก็คงจะไม่มีแล้วล่ะ นะครับคงว่ามีแล้วล่ะ นะแล้วก็มีมาเอล นะครับ มานี้นะ โอเค นะครับ โอเคผมก็จบวันนี้กันนะครับผมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอปวดหัวแป๊บหนึ่งปวดหัวแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ Hi.